อ้าวหนูนึกว่าเป็นเด็ก เป็นคุณแม่เหรอ
หนูแค่ตัวเล็กเฉยๆอันนี้คุณพ่อน่าจะขี้ห่วงหรือเปล่า
นึกว่าเป็นเด็ก
หรือว่ามาหาอาหาร ทำไมดูหน้าหยีกันหมดเลยอ่ะ หน้าจิงโจ้
ระวังไม้เสียบลูก อืม
โอเคไหมคะ
ขวับขวับเลยเคี้ยวขวับซื้อไอ้นี่ตรงนี้ใช่ไหมตั๋ว
โอเคมากๆเรามา ใช่ค่ะจำหน่ายบัตร ถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นทั่วไปจะเป็นชุดทัวร์
มารีนเนี่ยเนาะผู้ใหญ่คนละหกร้อย
ใช่ แต่จริงๆ ส่วนใหญ่บางคนเขาซื้อเซ็ต combo คือถ้าแค่เจ็ดร้อยห้าสิบอะจะเข้าซาฟารีโซนซาฟารีได้ด้วย แล้วก็ marine ได้ด้วย
โซนซาฟารีคืออะไรขับรถเข้าไปเหรอ
คือขับรถเข้าไปค่ะเอารถเข้ายนต์เอารถยนต์เข้าไป
อืม
ไม่เสียตังค์เพิ่ม
จันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงถึงห้าโมงถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะจะเลิกเก้าโมงถึง หกโมง
วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาในโซน marine กัน เรามาอยู่กันที่โซน marine ค่ะ โดยที่ค่าเข้าในโซน marine จะอยู่ที่ผู้ใหญ่คนละ หกร้อย บาทนะคะ จะได้พร้อมกับตารางการโชว์แบบนี้ รวมไปถึงแผนที่ของ Safari World ค่ะ เพื่อดูตาราง การโชว์ว่าเราจะไปที่ไหนได้บ้าง
ตอนนี้มีอะไรใหม่ๆเนาะ
สำหรับปีนี้นะคะที่เรามาเจอของใหม่ก็จะมีโซนน้องลีเมอร์และแคมป์ kangaroo ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงโซนนก
อืม
แล้วเราจะเดินไปยังจุดยี่สิบเพื่อไป Giraffe Terrace
อ่ะ
ต่อค่ะ
ฮะน้องเดินหนีแล้ว
เหมือนตัวปลอมเลยอ่ะ
รู้สึกกลัวแปลก
เนาะ
ๆกำลังเคี้ยวเลยกำลังเคี้ยว
เขามีหญ้าให้ทำไมเธอกินใบไม้แห้งอ่ะ
เคี้ยวตุยตุยตุยเลย
หือ มาถึงแล้วค่ะศาลา เลี้ยงยีราฟ
ยีราฟสองร้อยตัวมากที่สุดในโลก
โชคดีที่วันนี้เรามาเป็นวันธรรมดาค่ะ คนไม่เยอะ
คนไม่เยอะ ก็คือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเขามีอาหาร
ใช่ค่ะ
จำหน่ายให้เราเลี้ยงน้องเนาะ นั่นไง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  เพียบเลย
น้ำน้ำไปเลยนะ
ดาราหน้ากล้องมา
เห็นเหรอว่ามีอะไรอยู่ เห็นเหรอว่าถืออะไรอยู่
อ่าตอบแทนเขาซะหน่อยตอบแทนเขาซะหน่อย
อุ้ยจิ้มไม่ขึ้นอ่ะ
รอนานแล้วนะ รอนานแล้วนะ ยังไม่ได้อีกเหรอ เดินเพื่อนเดินมาแล้ว เขาให้ไปอะไรบ้างกล้วยกับแครอท
ดูดิดูแครอทนี่
อ่าได้ไหมได้ไหมไม้
เนี่ย โอ้ดูเสียงเชียร์เขาสิ โอเคไหม
ตัวอื่นด้วยนะ โอ้ยระวังคอน้องระวังคอน้องระวังลูก ไม่ต้องขนาดนั้นพี่เขาให้อยู่แล้ว โอ้
โอ้ย Oh my god โอเคโอเค I see.
ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ โดนลุมแล้วโดนลุมแล้ว
ลมแล้ว
โดน โดนล้อมไปแล้ว
ไป
ระวังไม้เสียบลูก อืม
โอเคไหมคะ
ขวับขวับเลยเคี้ยวขวับขวับเลย
โอเคมากๆโอเคมากๆ That is good. Okay.
Good taste good taste
Okay, okay, I see, I see. Oh my god.
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกัน
เลียกันเองละ ต่อให้เราไม่มาให้นะคะ เขาก็จะมีการให้อาหารยีราฟอยู่แล้วมีหญ้าให้น้องๆอยู่แล้วเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าน้องๆก็ชอบมารับอาหารจากนักท่องเที่ยวค่ะ ส่วนใหญ่อาหารของนักท่องเที่ยวก็จะเป็นแครอท กับกล้วย อ่า
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค I see โอ้ยหิวมาก ถ้าเรา อยากมาถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ แนะนำว่าให้ให้อาหารน้องๆด้วย แล้วน้องๆเขาก็จะมา
อืม
แล้วเราก็จะขอถ่ายรูปกับเขาได้เนาะ
อืม มีแครอทกับกล้วยมาแลกเนาะ
ใช่ มีแครอทมีกล้วยมาแลก
เดี๋ยวพี่อุ่นถ่ายรูปกับน้องหน่อยเนาะ
ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องไปให้ดูนะคะ
โอเค นี่ไง มาถึงแล้วโซนใหม่
ใช่ เขามีแคมป์ใหม่เป็นแคมป์ kangaroo ค่ะ เขาจะให้เรา ดูน้องจิงโจ้และสามารถถ่ายรูปกับน้องจิงโจ้ได้ด้วย โซนนี้เพิ่งเปิดใหม่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เลยตรงโชว์ช้างมา เลยน้อง capybara มา แล้วเราก็จะผ่านโชว์สงครามจรกรรม ซึ่งตอนนี้หมดรอบโชว์ไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวก่อน นี่เมื่อกี้เราผ่านศาลาเลี้ยงยีราฟมา เราเดินผ่าน สงครามจรกรรมมา เราไม่ค่อยได้ดูสงครามจรกรรมเลยนะ
ตอนเด็กๆดูตลอดนะ
<laughs> ดูดิ ถึงแล้ว
มาถึงแล้ว แคมป์ kangaroo โอ
น้องกินอะไรเขาให้อะไรเป็นไอเนี่ยขนม
้ มีหญ้า มีข้าวโพด มีกล้วย
บอกว่าจิงโจ้น้องหน้าตาเหมือน
หน้าตาเหมือนหนู หน้าตาเหมือนจิงโจ้ หางแดง
หางแดง
ตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ
ก็คือเราเข้าไปถ่ายรูปกับน้องมาได้แล้ว มาล้อมเขาหมดแค่กี่โมงอะ
ต้องอยู่ได้เลยไม่กี่โมงเที่ยง
เออแล้วตกลงเขาให้ถ่ายรูปกับน้องได้ถึงกี่โมงเราจะได้แจ้ง เราจะได้แจ้ง
จะถ่ายรูปกับน้องนะคะ วันธรรมดาเขาจะเปิดถึงแค่สี่โมงเย็นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์จะสามารถถ่ายรูปกับน้องได้จนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
สรุปเราให้อาหารน้องยีราฟเกินเวลา เราก็เลยมาถ่ายรูปกับน้องไม่ทันใช่ไหม
ใช่ <laughs> มาถึงนี่อาหารน้องก็หมดแล้ว แล้วก็เขาก็ปิดให้น้องพักผ่อนทานข้าวแล้ว
อืมที่
แต่เรา
สี่โมงเท่าไหร่ละ
สี่โมง ตอนนี้น่าจะสี่โมงครึ่งค่ะ สี่โมงครึ่งแล้ว
อ่าสี่โมงครึ่งแล้ว
อืม ดาราพักผ่อนแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้าหนูนึกว่าเป็นเด็ก เป็นคุณแม่แล้วเหรอ
หนูแค่ตัวเล็กเฉยๆอันนี้คุณพ่อน่าจะขี้ห่วงหรือเปล่า
นึกว่าเป็นเด็ก
หรือว่ามาหาอาหาร ทำไมทำหน้าอย่างนี้กันหมดเลยอ่ะ หน้าจิงโจ้ ดมดูไม่ใช่อาหารนี่นา จากถุงกระเป๋าหน้าท้องแม่ได้ ตัวใหญ่แล้วเหมือนกันนะยังอยู่ในท้องแม่อยู่เลยอ่ะ
หันมาหน่อยได้ไหมลูกพี่ไฮ พี่ฮัลโหล กลัวเดี๋ยวรบกวนน้อง
ดูตัวเล็กมากเลยอ่ะคิดถึงตุ๊กตาจิงโจ้เราเด็กๆเลยเนาะ
อืมใช่เรามีตุ๊กตาจิงโจ้
แล้วเราก็ชอบตัดลูกมันออกมาจากหน้าท้องแม่ <laughs> เรามาเล่นอู้ซ่อนไปแล้ว
เห็นไหมแสดงถึงความโหดร้ายของเรา
หนีเลย
เห็นไหมเหมือนถุงห่างหน้าท้องนี่ยืดขยายออกเลยเนาะ
อื
ดูมีเท้าเล็กๆยื่นออกมา
ม หัว
หัวยื่นออกมาไหม หัวยื่นออกมา
ใช่ จิงโจ้ตอนหัวเล็กๆก็คล้ายๆลูกหมาเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม
โอ้ยื่นออกมายื่นออกมา
อื
ออกมาไหม
ม
ออกมาไหม
ยื่นออกมาเยอะมากแล้วนะ
อืมโชว์ตัวโชว์ตัว โทษลูก โทษค่ะ <laughs> ไม่ให้ถ่ายใช่ไหมลูก
อ๋อบังบังบัง มาช่วยมาช่วย
เห็นไหมตัวเล็กๆโอ้ตัวเล็กๆเป็นน่ารัก
อันนั้นน่าจะออกมาได้ แม่เห็นไหมลูก
เห็นชัดเลยเห็นไหมมีตัวเล็กๆอยู่ที่ข้างท้องเขาที่นี่เนี่ยเห็นไหมตัวเล็กๆตัวเล็กๆอยู่ที่ท้องเขา เห็นไหม เห็นไหมเห็นอยู่ไหมที่ปิดท้ายเห็นยัง นี่
กันซีนกันซีนรางวัลตรงนู้นก็คือเราซื้อของที่ระลึกแล้วก็จะได้ถ่ายรูปกับน้องด้วยโอเคขอบคุณนะคะ
ถ้าเกิดซื้อก็คือได้ทุกคนเนาะ
ใช่ก็จะได้เป็น ตั๋วรางวัล นั้น ดูไว้คราวหน้า
ก็คือถ้าซื้อของที่ระลึก
ซื้ออะไรได้บ้าง แต่พี่ว่าจริงๆเขาจะมีของที่ระลึกวางไว้นะ
อืมซื้อของที่ระลึก
แบบว่าอย่างเช่นตุ๊กตาหรือว่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
มีเสื้อ เราก็จะได้เข้าไปถ่ายรูปในนี้
ใช่
นี่น้องยังไม่ยอมเข้าเลยตรงนี้
เอาไว้คราวหน้ามาใหม่นะ มีเล่นน้ำด้วยอ่ะ
อาบน้ำ
สงสัยร้อน
กลิ่นเหมือนตอนเราเลี้ยงหนูเลยอะ
ก็นี่มันคือหนูขนาดยักษ์ <laughs>
หนูยักษ์คาปิบาร่า ถ้าเป็นหนูหนูคงแช่อยู่ในนั้นอะน้ำตกอะ
อืม คราวนี้เหมือนหรือว่ามันขยับก็เลยรู้สึกเหมือนมันเยอะขึ้นนะ นี่แบบรวมกลุ่มกันดีมาก
คราวที่แล้วมาน้องนอนหลับอย่างเดียวถ่ายรูป
อืมใช่น้องนอน
เอ๊ะลงน้ำไหมลงน้ำไหม
ยับ ยับ
ลงน้ำไหม
ว้าว ว้าวยับ
ลงน้ำเลยลงน้ำเลย ลงเลยนะลูกเย็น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  เยี่ยมน้องอาบน้ำ
เย็นละ
<laughs> สบายละนี่เนาะ นะ
ใช่ค่ะอยู่ที่ถ้าวันนี้วันธรรมดาเราจอดรถใกล้ที่จำหน่ายตั๋ว
อืมที่จะมาตั๋วอยู่แค่ตรงนี้ แล้วเนี่ยเราก็เลี้ยวเข้ามาจอด ได้เลย ลานจอดรถกว้างมากนี่ ปิด park แล้ว ก็คือที่นี่เป็นของเราแล้ว โล่ง โล่งเลย หมดไม่
รถเราอยู่นู่น
ไม่มีใครอยู่แล้ว กลับกันเนาะ
กลับแล้วค่ะ
วันนี้จบแค่นี้ค่ะ
บ๊ายบา ย